โนเดลต้าได้แหละหุ่นใหม่หุ่นใหม่เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ <laughs> อยากรู้เหมือนกันอะ
それでは戦場へ向かいましょう。
เย่แดงสองตัวแปลว่าไม่มีปัญหาการเข้าเหลืองคนหนึ่งเข้าเหลืองได้คนหนึ่งก็ไม่ต้องเข้าแค่นั้นก็พอ
作戦エリアに接近。モビルスーツ隊出撃開始。作戦開始。
อยากได้หุ่นอื่น ไปชินันจูก็ดีจะตายยังอยากได้หุ่นอื่นอีกเหรอ แหม ดีแต่ตัวบาง
中継地点の制圧を確認。中継地点が敵に制圧されました。
วันดี วันดี วันดีอีกทีกูไปละ แหมทิตันโดนรูปหลัง ซุปเปอร์โอเค เวียแลนด์ด้วยเวียแลนด์แดงโอเคจ้า บินเมื่อไหร่มึงโดน แปะ <laughs> แลกกัน โหแบแลนด์แดงไม่บินเลยอะถ้าพี่กูกดบินไปแล้ว โอ้
敵拠点への爆弾設置に成功。
เดี๋ยวมีคนในทีมไปวางระเบิดด้วยโอ้โหสุดยอดต้นเกมเลย ทำทำไม
機体の損傷は軽微。
หาวางระเบิดต้นเกม
味方が敵モビルスーツを
แรงก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
味方が撃破されました。
ทำทำไมวะ สงสัยมาก
味方が敵モビルスーツを撃破。
สามตัวเลย อืมนี่ไงเนี่ยเหตุผลที่ไม่ควรลำ <laughs> เออ
敵拠点
เพื่อ
の撃破を確認。
<laughs> แหมลำทำไม แปะ
味方が撃破されました。
แปะอ่ะ
砲撃が来ます。
อืม แน่มึงยังจะลำอีกเหรอโอ้โห เอา เอาแล้วฟาดกูด้วย โอ้โห
敵モビルスーツを撃破。味方からの救援要請です。
ว่างเหรอ พี่ปาคุณนายอัดมันไง ว่ามึงลำอ่ะกูต้องปาอัดดิฮ่าช้า เออมึงไม่ลำนี่กูไม่ปาอัดเลยนะเว้ย อ้าวแบลนฝั่งนั้นเกือบรอแล้วติดมึงแม่งลำเฉย
機体の損傷が増加。まだです。その機体はもう限界です。攻撃支援が来ます。
อืม
そこは危険です。
อืม
急いでください。
อืมเออ
後方部隊から支援砲撃が来ます。攻撃終了です。支援砲撃は失敗に終わりました。
แปะ
敵機の撃破を確認。
ชอบอาวุธดาบประเภทพวกปลายจริงอืม แกตลิงมาว่าแล้ว
モビルスーツ大破。
ได้อย่าพอได้ที่นันจูมาแล้วก็ไปฝึกเล่นแค่นั้นแหละเออของดีจะตาย พี่ก็อยากได้แต่ยังว่ากูไม่กดกูจะไปกดยูนิคอร์น
再出撃の場所と方法を選んでください。味方が撃破されました。
เออ เอาละเดลต้าสู้แบลนโอ้ยถ้ากูเล่นแบลนนั่นไอเดลต้านั่นมันแตกไปแล้วไม่งกูจะชาร์จแต่ melee เออชาร์จแต่ melee ถ้ากูกู boost ขึ้นกูกอกปืนกลอัดไปแล้วปืนกลอัดปุ๊บพอตันแล้วก็เอาปืนอีกกระบอกมายิงซ้ำดาบตบตายไอ้ห่าน่ะลูกแต่ melee เนี่ยตบไม่โดนด้วย โอ้เดลต้ากูรอดเลย นี่คุณไหน คุณไหนไอ้ข้างหลังอีกเออ
機体の損傷は軽微。中継地点を敵に制圧されました。
อืม
味方が味方が
อืม
敵モビルスーツを撃破。
อ๋อข้างๆ
機体の損傷が増加。その機体はもう
โดนว่าแล้วแม่งมองแต่หน้าไม่มองหลัง
救援要請です。
เราก็มองไม่ได้หรอกว่าศัตรูมันเยอะเกินไป
敵機の撃破を確認。
มึงสโคบยิงด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอด <laughs> ว่างจัด ว่างเนาะ อืม อืม โดนอยู่ดี
味方が敵モビルスーツを撃破。
โอ้ แม่ เลกาซี่กูสโคบเล่นด้วยนะไม่สุดยอด มึงเห็นจะจ่าคาตา
味方が
เรียบร้อย
敵モビルスーツを撃破。
เออแบลนโดนลุม เอาไงพี่เอาไงเอาไง เลงกูด้วยโอ้โหเหมือนไอ้นี่ใกล้ตายเอาแม่งนี่แหละ
大破。中継地点を敵に制圧されました。
味方味方が
<laughs> ยังเดียวคนอื่นที่อยากได้ยังต้องเติมเอา
敵モビルスーツを撃破。
จริงจริงจริง มาแล้วของดีใช้เป็นแค่นั้นแหละ
再出撃お願いします。
มาแล้วไม่ติดว่ารอยูนิคอร์นคงกดไปแล้วอ่ะ <laughs> เออ
味方が撃破されました。味方が味方が撃破されました。
แปะ
作戦時間残りにふん。
อืมนั่นแหละ
敵機の撃破を確認。攻撃が来ます。
อืม บินเลียดพื้นดีนัก <laughs> ไม่โดนเซ็ง เหยียบตัวมันพอดี แปะ
味方が撃破されました。
แปะ อย่าบิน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  นี่ มึงดิ้นไปแล้วมึงอย่ามาเนียนนี่ <laughs> เล่นมาเยอะรู้ดีหุ่นลูกรักตัวเองสกัดไม่ได้ก็บ้าแล้ว <laughs> หุ่นลูกรักตัวเองครับเราต้องรู้จักกันดี <laughs> บินอยู่แล้วก็ดิ้นดิ้นไปแล้วเนี่ยบูทไม่พอแน่นอน เออคุณในไหม <laughs> รอรอไปก่อน
作戦時間残りいっぷん。油断せず行きましょう。
ไอ้ลูกรักเออ เออเมื่อเจ้าไม่ได้อยู่ในมือพ่อแล้วเจ้าก็ตายซะเถิดอย่างเงี้ย <laughs> เออ ไอ้นี่ห้าวโดดลงมาอีกเออนั่นแหละ <laughs> โดดลงมาทำไม
機体の損傷が
คุณนายหนึ่งที
まだやれます。
คุณนายอีกทีพอละ ซุปเปอร์เกิดกลางวงเนี่ยนะเอาจริงดิ เนี่ยระยะเผาขนแล้วยิงไม่โดน <laughs> อืม
その機体はもう
เออโดนด่าไปนี่ก่อน
味方が敵モビルスーツを撃破。味方が撃破されました。
ไปดีกว่า เหลือสิบวิแต้มนำแล้วนี่เออถอยเพื่อลดจำนวนแต้มลงอีกหกร้อยดีกว่า
味方が撃破されました。
เฮ้ย
作戦終了。
อืมหล่อ <laughs> เออ ไอ้ห่าแบลนซ์ฝั่งนั้นป่วยมากเห็นแล้วอยากหยิบมาใช้เองเลยมั้ย
やりましたね。
อืมมาอีกแล้ว หนึ่งด้วยนะ <laughs> กูโดนอะไรเข้าไปเนี่ยตายสองชีวิตคอนเซปต์เดิมมาก เอ บวก โอ้ เอ บวกจริงดิ โอ้ตายละ ก็นะ เอ บวกที่เราเจอรอบก่อนมันก็ประมาณนี้แหละ
今回の戦闘方針。
โอ้ยเล่นแบรนด์แล้วนี่หลักสูตรนี่กูเป็นปรมาจารย์ใช่ไหมฮะ เออ
だっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。